ครับท่านผู้อำนวยการจังหวัดนราธิวาสนะครับท่านผอ.สำนักงานกลางยะลา
ดูก็ได้ ว่างนะก็หยิบ
เชิญเข้ามาได้
ยังไม่ประมูลที่ไหมเนี่ย
ยืนช่องก็ยืนมาเลย
อ๋อยืนช่อง
ยืนช่องแล้วเดี๋ยวเราเปิดช่องใหม่ช่อง
อ๋อยืนแล้ว
บอกว่าเป็นคนคัด เราจะมีคณะกรรมการเป็นคนคัด ว่าเป็นยาง มายาง ถ้าเหมือนอีสานจะเป็นยางเปียกยางที่ว่า
ต้องนะที่ถูกต้อง นะครับวันนี้เราก็เห็นว่าราคาต่ำกับสูงก็ต่างกันตั้งหลายบาท
ที่เล่นมีสัญญาณไหม
เนี่ยอย่างเนี้ยก็คือเราเอง
ขอขอบคุณนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณ
ไม่ทันแล้วเลยนะ
เกษตรกร
คือปกติเราจะประมูลเดือนละครั้งเดือนละครั้งนะครับ ขออนุญาตชี้แจงเรื่องสายพานหน่อยครับสายพานของการทำแบบ บริสุทธิ์นะครับบริสุทธิ์คือให้ผู้ประมูลแล้วก็ เกษตรกรเนี่ยมาดูเลยนะครับมาดูเลย
นะครับว่าจะได้ราคาเท่าไหร่แล้วก็ของตัวเองจะได้กี่บาทนะครับ หมาดนะครับ เสนอมา2ราคานะครับยางหมาดยางแห้งยางหมาด29 บาท 75
ยางหมาด27 บาท 27.00 ยางแห้ง 28.7
ครับ
นะครับ ยางหมาดนะครับ30 บาท 21 สตางค์ 30.00 นะครับยางแห้ง 32.00
30.68
30.68 ครับ
ยางแห้ง 31.9
แห้ง 31.25
ได้ เหลืออีก3ซอง
สรุป
ก่อนจะถึงการสรุปนะครับ ผมในนามของ
สวนยาง FSC นะครับตอนนี้เราทำอยู่ทาง สามอำเภอ นะครับสามอำเภอ
ผมเน้น3ประเด็นหลักๆนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับว่าเราทำตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับเกษตรกรได้อะไรนะครับคือผู้ประกอบการเนี่ย ได้ยางที่ มีคุณภาพปริมาณนะครับและก็ได้กำไรจากการดำเนินกิจกรรม
เพื่อเป็นการขอบคุณครับขอให้เราตบมือให้กับท่านอีกครั้งครับครับขอบคุณครับ ต่อไปขอเชิญน้องแบงค์ครับชี้แจงราย ละเอียด
ค่ะ ในกระสอบแป๊บนึง